ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องการทำพินัยกรรม นะครับว่าการทำพินัยกรรมเนี่ยมีกี่แบบ แล้วก็การทำพินัยกรรมนั้นมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับ เนื่องจากนะครับประเทศไทยเราเองเนี่ยชาวไทยมักไม่ค่อยนิยมทำพินัยกรรมนะครับ กลัวว่าเป็นการแช่งตัวเองบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมามากมายนะครับในเรื่องการแบ่งมรดก ซึ่งถ้าทำพินัยกรรมไว้เนี่ยความยุ่งยากนะครับในการจัดการมรดกเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับหรือสร้างความสะดวกสบายให้แก่ ลูกหลานเรานะครับก็ควรทำพินัยกรรมไว้นะครับว่า เมื่อเราตายแล้วเราจะแบ่งทรัพย์สินต่างๆของเราเนี่ยให้ลูกหลานเราคนไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะได้รับไปนะครับ คลิปนี้นะครับผมอาจจะยาวสักหน่อยแล้วก็จะเป็นแนววิชาการสักนิดหนึ่งนะครับก็ดูกันไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการวาง หลักนะครับในการทำพินัยกรรม คลิปต่อๆไปอาจจะทำคลิปสั้นๆตัดเฉพาะส่วนที่น่าสนใจและที่สำคัญนะครับมาพูดให้ฟังนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามา รับชมกันนะครับอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับผม ครับผม ความหมายของพินัยกรรมนะครับพินัยกรรมคือการแสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของตนเองหรือในการต่างๆ อันจะเกิดผลบังคับตามกฎหมายเมื่อตนถึงแก่ความตายนะครับ ก็มีมาตราหนึ่งหก สี่หกนะครับ บัญญัติไว้ ต่อมาเราก็มาดูครับว่าแบบของพินัยกรรมเนี่ยคือสามารถทำได้กี่แบบซึ่งกฎหมายก็ ระบุไว้เหมือนกันนะครับว่ามีแบบที่จะต้องทำตามนี้นะครับ หนึ่งนะครับคือพินัยกรรมแบบธรรมดา สองนะครับเป็นพินัยกรรมแบบเขียนเอง สาม พินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง สี่ พินัยกรรมแบบเอกสารลับ ห้า นะครับพินัยกรรมแบบด้วยวาจานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูรายละเอียด ของแต่ละแบบนะครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นพินัยกรรมแบบธรรมดาตามมาตราหนึ่งหกห้าหกนะครับ ซึ่งกฎหมายก็ระบุไว้นะครับว่าต้องทำเป็นหนังสือนะครับลงวันเดือนปีในขณะที่ทำพินัยกรรมคือตรงนี้สำคัญนะครับว่าทำพินัยกรรมเนี่ย ต้องลงวันเดือนปีไว้นะครับเพื่อที่จะรู้นะครับว่าเราทำพินัยกรรมวันไหนเพราะการทำพินัยกรรมเนี่ยถ้าทำไว้หลายฉบับ ฉบับล่าสุดจะใช้บังคับนะครับแล้วก็จะเพิกถอนฉบับเก่านะครับ สองนะครับผู้ทำพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานนะครับอย่างน้อยสองคน พยานนะครับต้องลงลายมือชื่อรับรองชื่อผู้ทำพินัยกรรมไว้ในขณะนั้นพยานก็ต้องอย่างน้อยสองคนนะครับ หรือว่ามากกว่าก็ได้ไม่ห้ามแต่ห้ามต่ำกว่าสองคนนะครับ ในการลงลายมือชื่อนะครับผม ก็ต้องลงลายมือชื่อรับรองในขณะที่ผู้ทำพินัยกรรมได้ทำขณะนั้นนะครับจะลงลายมือชื่อรับรองภายหลังไม่ได้นะครับถ้าลงลายมือชื่อรับรองเนี่ยภายหลังถือว่าพินัยกรรมนั้นตกเป็นโมฆะนะครับ การขูดลบตกเติมหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นซึ่งพินัยกรรมนั้นย่อมไม่สมบูรณ์เว้นแต่จะได้ปฏิบัติตามแบบข้างต้นก็คือว่าถ้าจะแก้ไขนะครับก็ต้องลงวันที่นะครับวันเดือนปีลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานแล้วก็ให้พยานเซ็น รับรองนะครับ จริงๆแล้วถ้าแก้ไขไม่มากเนี่ยก็ทำใหม่ไปเลยจะดีกว่านะครับเพราะว่า ก็จะได้ไม่ยุ่งยากแล้วก็มีปัญหากันทีหลังนะครับแบบของพินัยกรรมในแบบต่อไปนะครับ ก็เป็นพินัยกรรมแบบเขียนเองนะครับซึ่งมาตราหนึ่งหกห้าเจ็ดบัญญัติไว้นะครับ ซึ่งการทำพินัยกรรมแบบนี้นะครับผู้ทำพินัยกรรมนะครับต้องเขียนด้วยลายมือตนเองซึ่งข้อความทั้งหมด วันเดือนปีและลงลายมือชื่อของตนนะครับ ในการแก้ไข ขูดลบตกเติมหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมเนี่ยก็ต้องทำด้วยลายมือตนเองนะครับ และลงลายมือชื่อกำกับไว้จึงจะสมบูรณ์ แบบนี้ถือว่าเป็นแบบเขียนเองแบบเขียนเองก็ต้องเขียนเองด้วยลายมือนะครับจะพิมพ์ดีดหรือใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์แล้วพิมพ์ออกมานั้นก็ไม่ได้นะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ซึ่งแบบเขียนเองก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองนะครับต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองทั้งฉบับนะครับ และการทำพินัยกรรมแบบเขียนเองนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีพยาน ลงลายมือชื่อรับรอง ลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมนะครับเพราะว่าเราเขียนเองทั้งฉบับแล้ว แต่ว่าถ้ามีพยานลงลายมือชื่อรับรองนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าพินัยกรรมเนี่ยสมบูรณ์เมื่อเราทำด้วยเขียนเองและลงลายมือชื่อแล้ว แม้พยานจะลงลายมือชื่อไม่ถูกต้องนะครับมาลงลายมือชื่อภายหลังนะ ก็ไม่ทำให้เป็นโมฆะนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ พินัยกรรมนะครับแบบต่อไปก็จะเป็นการทำแบบเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ ก็มีมาตราหนึ่งหกห้าแปดนะครับระบุไว้นะครับดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับผู้ทำพินัยกรรมต้องไปแจ้งข้อความที่ตนประสงค์จะให้ใส่ไว้ในพินัยกรรมของตนเองแก่กรมการอำเภอต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนพร้อมกัน สองนะครับ กรมการอำเภอต้องจดข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรมที่ได้แจ้งให้ทราบนั้นลงไว้และอ่านข้อความนั้นให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานฟัง สาม เมื่อผู้ทำพินัยกรรมและพยานทราบแน่ชัดว่าข้อความที่กรมการอำเภอจดนั้นเป็นการถูกต้องตรงกันกับที่ผู้ทำพินัยกรรมได้แจ้งไว้แล้วให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ สี่ ข้อความที่กรมการอำเภอจดไว้นั้น ให้กรมการอำเภอลงลายมือชื่อ และลงวันเดือนปีทั้งจดลงไว้ด้วยตนเองเป็นสำคัญว่าพินัยกรรมนั้นได้ทำขึ้นถูกต้องตามบทบัญญัติอนุมาตราหนึ่งถึงสามข้างต้น แล้วประทับตาตำแหน่งไว้เป็นสำคัญ วรรคสองนะครับ การขูดลบตกเติม หรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น ซึ่งพินัยกรรมนั้นย่อมไม่สมบูรณ์ เว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรม พยาน และกรมการอำเภอจะได้ลงลายมือชื่อกำกับไว้ ซึ่งการทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ก็คือการไปทำกับนายอำเภอนะครับ ถ้าในกรุงเทพก็น่าจะเป็นผู้อำนวยการเขตนะครับผม ในการทำพินัยกรรมแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นแบบที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ เพราะทำกับนายอำเภอ และมีพยานลงลายมือชื่อ โดยที่พยานนั้นก็แยกจากนายอำเภอต่างหากนะครับ ก็มีพยานด้วยนายอำเภอด้วย ทำให้ความน่าเชื่อถือของพินัยกรรมการทำแบบนี้มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าท่านจะทำพินัยกรรมเนี่ย น่าจะทำเป็นเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ โดยสามารถไปที่ว่าการอำเภอได้เลยนะครับ ที่ว่าการอำเภอเขาจะมีแบบ แล้วก็ให้เราทำตามแบบได้เลยนะครับ ก็สะดวกแล้วก็นายอำเภอจะได้ช่วยดูให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นการทำที่ผิดพลาดนะครับผม พินัยกรรมนะครับ แบบต่อไปก็คือพินัยกรรมแบบเอกสารลับนะครับ หนึ่งนะครับ ผู้ทำพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อในพินัยกรรม สอง ผู้ทำพินัยกรรมต้องผนึกพินัยกรรมนั้น แล้วลงลายมือชื่อรอยคราบหมึกนั้น สาม ผู้ทำพินัยกรรมต้องนำพินัยกรรมที่ผนึกนั้นไปแสดงต่อกรมการอำเภอ และพยานอีกอย่างน้อยสองคน และให้ถ้อยคำต่อบุคคลทั้งหมดเหล่านั้นว่าเป็นพินัยกรรมของตน ถ้าพินัยกรรมนั้นผู้ทำพินัยกรรมมิได้เป็นผู้เขียนเองโดยตลอด ผู้ทำพินัยกรรมจะต้องแจ้งนามและภูมิลำเนาของผู้เขียนให้ทราบด้วย สี่ เมื่อกรมการอำเภอจดถ้อยคำของผู้ทำพินัยกรรม และวันเดือนปีที่ทำพินัยกรรมมาแสดงไว้บนซองนั้น และประทับตาตำแหน่งแล้ว ให้กรมการอำเภอผู้ทำพินัยกรรมและพยานลงลายมือชื่อบนซองนั้น การขูดลบตกเติมหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น ซึ่งพินัยกรรมนั้นย่อมไม่สมบูรณ์ เว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรมจะได้ลงลายมือชื่อกำกับไว้ กรณีดังกล่าวนะครับ เป็นการทำพินัยกรรมแบบเอกสารลับ เมื่อทำพินัยกรรมแล้วนะครับ ก็ไปทำที่ว่าการอำเภอได้อีกเช่นกันนะครับ กรณีนี้เดี๋ยวที่ว่าการอำเภอท่านก็จะแนะนำให้นะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ พินัยกรรมแบบต่อไปนะครับผมก็จะเป็นพินัยกรรมด้วยวาจา เป็นไปตามมาตรา หนึ่งหกหกสาม และมาตรา หนึ่งหกหกสี่ นะครับ กรณีการทำด้วยวาจามีดังนี้นะครับ เมื่อมีพิธีการพิเศษ ซึ่งบุคคลใดไม่สามารถจะทำพินัยกรรมตามแบบอื่นที่กำหนดไว้ได้ เช่นตกอยู่ในอันตรายใกล้ความตาย หรือเวลามีโรคระบาดหรือสงคราม บุคคลนั้นจะทำพินัยกรรมด้วยวาจาก็ได้ เพื่อการนี้ผู้ทำพินัยกรรมต้องแสดงเจตนากำหนดข้อพินัยกรรมต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคน ซึ่งอยู่พร้อมกันณที่นั้น พยานสองคนต้องไปแสดงต่อกรมการอำเภอโดยมิชักช้า และแจ้งข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรม ได้สั่งไว้ด้วยวาจานั้น ทั้งต้องแจ้งวันเดือนปี สถานที่ทำพินัยกรรม และพฤติการพิเศษนั้นไว้ด้วย ให้กรมการอำเภอจดข้อความที่พยานแจ้งนั้นไว้ และพยานสองคนนั้นต้องลงลายมือชื่อไว้ หรือมิฉะนั้นจะให้เสมอกับการลงลายมือชื่อได้ ก็แต่ด้วยลงลายพิมพ์นิ้วมือโดยมีพยาน ลงลายมือชื่อรับรองสองคน ความสมบูรณ์แห่งพินัยกรรม ซึ่งทำขึ้นตามมาตราก่อนนั้น ย่อมสิ้นไปเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งเดือน นับแต่ ผู้ทำพินัยกรรมกลับมาสู่ฐานะที่จะทำพินัยกรรมตามแบบอื่นที่กำหนด ไว้ได้ ซึ่งการจะทำพินัยกรรมด้วยวาจานั้นนะครับ จะกระทำได้ต่อเมื่อนะครับ ตกอยู่ใน ภยันตรายใกล้ความตายหรือเวลามีโรคระบาดหรือสงครามนะครับ ก็คือนะครับก็ต้องมีพฤติการพิเศษนะครับ ว่าไม่สามารถทำพินัยกรรมตามแบบอื่นที่กล่าวมาแล้วได้นะครับ โดยปกติแล้วพินัยกรรมด้วยวาจาที่ทำกันในช่วงหลังนะครับ ซึ่งศาลฎีกามักจะมีคำพิพากษานะครับ ว่าการทำพินัยกรรมดังกล่าวเนี่ย ไม่สามารถใช้บังคับได้นะครับ เนื่องจากนะครับ ไม่มีพฤติการพิเศษที่จะ สามารถให้ทำด้วยวาจาได้ สามารถทำด้วยวิธีแบบอื่นได้อยู่นะครับ เช่นนะครับ ผู้ตายเคยสั่งเสียด้วยวาจาก่อนตาย ก็ถือไม่ได้ว่าเป็นการทำพินัยกรรมแบบด้วยวาจา เนื่องจากไม่มีพฤติการพิเศษ อันเป็นเงื่อนไขของบทกฎหมายดังกล่าว ซึ่งการสั่งเสียไว้ก่อนตายเนี่ย ก็จะไม่ถือว่าเป็นการทำพินัยกรรมด้วยวาจานะครับ ก็มีหลายท่านที่เข้าใจผิดนะครับ คิดว่าสามารถทำได้นะครับ แต่จริงๆแล้วศาลฎีกาเนี่ยมักจะตัดสินว่าไม่ใช่เป็นการทำพินัยกรรมด้วยวาจานะครับ บุคคลที่เป็นพยานในพินัยกรรมไม่ได้นะครับ หนึ่งนะครับผม ผู้ที่ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็คือผู้ที่ยังอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ผู้เยาว์นะครับจะบรรลุนิติภาวะได้ต่อเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หรือก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือทำการสมรส เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปในกรณีที่ผู้ปกครองให้ความยินยอมนะครับ สองนะครับ บุคคลวิกลจริต หรือบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ สามนะครับ ผู้ที่หูหนวกเป็นใบ้ หรือจักษุบอดทั้งสองข้าง บุคคลเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นพยาน ในการทำพินัยกรรมไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีกฎหมายบัญญัติไว้ด้วยนะครับว่าผู้เขียนนะครับ หรือพยานในพินัยกรรมเนี่ย ก็จะรับทรัพย์ตามพินัยกรรมไม่ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงคู่สมรสของผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรมด้วยนะครับ ที่จะรับทรัพย์ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นลูกได้นะครับ เพราะไม่ใช่คู่สมรสนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเพิกถอนพินัยกรรมนะครับ ซึ่งการเพิกถอนพินัยกรรมเนี่ย ผู้ทำพินัยกรรมนะครับจะเพิกถอนพินัยกรรม ของตนเสียทั้งหมดหรือแต่บางส่วนในเวลาใดก็ได้นะครับ ก็คือว่าเมื่อเป็นทรัพย์สินของเราเนี่ยเราทำพินัยกรรมเมื่อใดเราจะเพิกถอนเมื่อใดก็ได้นะครับระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่นะครับสามารถทำได้ การเพิกถอนพินัยกรรมนะครับก็มีหลายวิธีนะครับดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ทำพินัยกรรมฉบับใหม่ขึ้นมาเป็นการเพิกถอนฉบับ สองนะครับทำลายหรือขีดฆ่าเสียด้วยความตั้งใจ ถ้าพินัยกรรมได้ทำเป็นต้นฉบับหลายฉบับ การเพิกถอนจะสมบูรณ์ เมื่อได้กระทำแก่ต้นฉบับเหล่านั้นทุกฉบับ ในกรณีที่ทำลายหรือขีดฆ่าก็คือต้องทำลายนะครับผม การที่ผู้ทำพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ ยื่นคำร้องขอเพิกถอนพินัยกรรม โดยไม่ได้ทำลายหรือขีดฆ่าพินัยกรรม ยังไม่ถือว่าเป็นการเพิกถอนพินัยกรรม เช่นนะครับไปทำบันทึกไว้ว่าขอถอนพินัยกรรมแต่ว่ายังไม่ได้ขีดฆ่าหรือทำลายพินัยกรรมดังกล่าวนะครับก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ หรือกรณีที่ผู้ทำพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ ยื่นคำร้องขอต่อนายอำเภอขอเพิกถอนพินัยกรรม โดยไม่ได้ขอมาทำลายหรือขีดฆ่าพินัยกรรมดังกล่าวนะครับ นายอำเภอก็สั่งรวมเรื่องคำร้องนั้นไว้ กรณีนี้นะครับ ก็ยังถือไม่ได้ว่ามีการเพิกถอนพินัยกรรมนั้นนะครับ ก็คือถ้าทำลายก็ต้องทำลายหรือการที่ไปขอพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมืองคืนจากที่ว่าการอำเภอนะครับ โดยไม่ได้ทำลายหรือขีดฆ่า ก็ไม่เป็นการเพิกถอนพินัยกรรม การทำลายหรือขีดฆ่าพินัยกรรมนะครับ จะต้องกระทำต่อพินัยกรรมโดยตรงการแสดงเจตนาว่าขอถอนพินัยกรรมไม่เป็นการทำลายหรือขีดฆ่าพินัยกรรม และการเพิกถอนพินัยกรรมนะครับผมก็จะต้องกระทำก่อนที่ผู้ทำพินัยกรรมถึงแก่ความตายนะครับถ้าทำหลังจากผู้ทำพินัยกรรมตายแล้ว แม้กระทำตามคำสั่งของผู้ทำพินัยกรรม ก็ไม่เป็นการเพิกถอนพินัยกรรมนะครับ สามนะครับผู้ทำพินัยกรรมได้โอนไปโดยสมบูรณ์ซึ่งทรัพย์สินอันเป็นวัตถุแห่งข้อกำหนดพินัยกรรมใดด้วยความตั้งใจข้อกำหนดพินัยกรรมนั้นเป็นอันเพิกถอนไป ก็เป็นการโอนทรัพย์สินนะครับที่จะ ระบุในพินัยกรรมนะครับให้บุคคลอื่นไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ไม่มีทรัพย์สินตามพินัยกรรมอยู่อีกนะครับ ในการโอนดังกล่าวนะครับก็ต้องโอนโดยถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะต้องไม่ถูกเพิกถอนด้วยนะครับ หนังสือแบ่งทรัพย์ที่เจ้ามรดกนะครับทำขึ้นภายหลังจากที่ทำพินัยกรรมแล้ว ไม่มีผลเป็นการเพิกถอนพินัยกรรมนะครับ พินัยกรรมนั้นยังมีผลสมบูรณ์บังคับได้ สี่ นะครับ ผู้ทำพินัยกรรมได้ทำลายทรัพย์สินอันเป็นวัตถุแห่งข้อกำหนดพินัยกรรม ก็เท่ากับว่าไม่มีวัตถุตามพินัยกรรมที่จะยกให้นะครับ ห้า นะครับ ผู้ทำพินัยกรรมไว้หลายฉบับ โดยพินัยกรรมฉบับก่อนกับฉบับหลังขัดกัน ให้ถือว่าพินัยกรรมฉบับก่อนเป็นอันเพิกถอนโดยพินัยกรรมฉบับหลัง ถ้าขัดกันแล้วนะครับ มันก็ต้องถือเอาฉบับหลังนะครับ เป็นถือว่าเป็นฉบับล่าสุดนะครับ ใช้บังคับนะครับ การตกไปแห่งพินัยกรรมหรือข้อกำหนดพินัยกรรมนะครับ ก็คือว่าพินัยกรรมนั้นไม่สามารถใช้บังคับได้นะครับ มีดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อผู้รับพินัยกรรมตายก่อนผู้ทำพินัยกรรม ก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อผู้รับพินัยกรรมตายก่อนเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะทำตามข้อกำหนดในพินัยกรรมได้นะครับ พินัยกรรมดังกล่าวก็ตกไปนะครับ เพราะว่าทรัพย์ที่จะให้ต่อไปเนี่ยก็คือไม่มีผู้รับนะครับ สอง เมื่อข้อกำหนดพินัยกรรมเป็นผลใช้ได้ต่อเมื่อเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จลง และผู้รับพินัยกรรมตายเสียก่อนเงื่อนไขสำเร็จ หรือปรากฏเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเงื่อนไขนั้นไม่อาจจะสำเร็จได้ กรณีดังกล่าวก็เป็นพินัยกรรมที่มีเงื่อนไขนะครับ สาม เมื่อผู้รับพินัยกรรมบอกสละพินัยกรรม ก็คือผู้รับพินัยกรรมไม่รับทรัพย์ตามพินัยกรรมนะครับ สี่ เมื่อทรัพย์สินทั้งหมดที่ยกให้สูญหาย หรือถูกทำลายโดยผู้ทำพินัยกรรมมิได้ตั้งใจ ในระหว่างที่ผู้ทำพินัยกรรมยังมีชีวิตอยู่ และผู้ทำพินัยกรรมมิได้มาซึ่งของแทน หรือซึ่งสิทธิที่จะเรียกค่าเสียหาย หรือค่าทดแทนในการที่ทรัพย์สินนั้นสูญหายไป กรณีนี้ก็ข้อกำหนดในพินัยกรรมก็ตกไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทรัพย์นั้นไม่มีอยู่แล้วนะครับผม พินัยกรรมหรือข้อกำหนดพินัยกรรมตกเป็นโมฆะดังนี้นะครับ หนึ่ง ถ้าผู้ทำพินัยกรรมมีอายุไม่ครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ การทำพินัยกรรมนะครับจะทำได้ต่อเมื่อมีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ถ้าอายุยังไม่ครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ กรณีที่สองนะครับ บุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ เป็นผู้พิทำพินัยกรรมนะครับ พินัยกรรมนั้นตกเป็นโมฆะ ถ้าผู้ทำพินัยกรรมเป็นคนวิกลจริต แต่ศาลยังไม่ได้สั่งเป็นคนไร้ความสามารถ จะเป็นโมฆะก็ต่อเมื่อพิสูจน์ได้ว่าในเวลาที่ทำพินัยกรรม ผู้นั้นเป็นคนวิกลจริต แต่ว่าคนเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยสามารถทำพินัยกรรมได้ โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อนนะครับ กรณีที่สามนะครับ พินัยกรรมหรือข้อกำหนดในพินัยกรรมนั้น ถ้าทำขึ้นขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมาย มาตรา หนึ่งหกห้าสอง หนึ่งหกห้าสาม หนึ่งหกห้าหก หนึ่งหกห้าเจ็ด หนึ่งหกห้าแปด หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง หรือ หนึ่งหกหกสาม ย่อมเป็นโมฆะ ซึ่งตามมาตรา หนึ่งหกห้าสอง นะครับ เป็นเรื่องของการที่บุคคลนะครับ อยู่ในความปกครอง จะทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกของตนเองให้แก่ผู้ปกครองหรือคู่สมรส ผู้บุพการี หรือผู้สืบสันดาน หรือพี่น้องของผู้ปกครองไม่ได้นะครับ ผู้ปกครองในมาตรานี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงพ่อแม่นะครับ หมายถึงผู้ปกครองนะครับ ที่ปกครอง อ่า บุคคลนั้นอยู่นะครับ ส่วนมาตรา หนึ่งหกห้าสาม นะครับ เป็นเรื่องของการที่ผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรมนะครับ จะเป็นผู้รับทรัพย์ตามพินัยกรรมไม่ได้ รวมถึงคู่สมรส ของผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรมนั้นด้วยนะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็เคยกล่าวไว้แล้วนะครับ ในการที่จะตกเป็นโมฆะเนี่ย เฉพาะมาตรา หนึ่งหกห้าสอง และมาตรา หนึ่งหกห้าสาม นะครับ เป็นการตกไปเป็นโมฆะเฉพาะข้อกำหนดในพินัยกรรมนะครับ พินัยกรรมไม่ได้ตกทั้งฉบับนะครับ แต่มาตราอื่นนะครับ ตกเป็นโมฆะทั้งฉบับนะครับผม กรณีมาตรา หนึ่งหกห้าหก ก็เป็นเรื่องของแบบพินัยกรรมนะครับ พยานต้องลงลายมือชื่อ ทั้งสองคนในขณะทำพินัยกรรมนะครับ ถ้าไม่กระทำตามก็ถือว่าเป็นโมฆะครับ ส่วนมาตรา หนึ่งหกห้าเจ็ด นะครับ เป็นเรื่องของเป็นแบบของการทำพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับนะครับ ซึ่งผมได้พูดไว้แล้วช่วง อธิบายแบบของพินัยกรรมนะครับ และมาตรา หนึ่งหกห้าแปด นะครับ เป็นเรื่องของ การทำเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ ก็ผมพูดไว้ต้นคลิปเหมือนกันนะครับ เป็นต้องทำตามแบบนะครับ ถ้าไม่ทำตามแบบที่กำหนดก็จะเป็นโมฆะนะครับ มาตรา หนึ่งหกหกศูนย์ เป็นเรื่องการทำแบบพินัยกรรมแบบเอกสารลับนะครับ มาตรา หนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่บุคคลเป็นใบ้และหูหนวกนะครับ หรือพูดไม่ได้นะครับ จะทำเป็นเอกสารลับนะครับ ให้ผู้นั้นเขียนด้วยตนเองบนหน้าซองพินัยกรรมต่อหน้ากรมการปกครองนะครับ พวกนี้ก็เรื่องของการกระทำตามแบบนะครับ แล้วก็มาตรา หนึ่งหกหกสาม นะครับ เป็นเรื่องของการทำพินัยกรรมด้วยวาจานะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามแบบที่กำหนดก็จะตกเป็นโมฆะ นะครับ ตรงนี้ก็เคยพูดแบบของพินัยกรรมไว้แล้วนะครับผม เพื่อนๆไปย้อนดูต้นคลิปได้นะครับ กรณีต่อไปนะครับ กรณีที่สี่ ถ้าตั้งผู้รับพินัยกรรมไว้โดยมีเงื่อนไขว่า ให้ผู้รับพินัยกรรม จำหน่ายทรัพย์สินของเขาเอง โดยพินัยกรรมให้แก่ผู้ทำพินัยกรรมหรือแก่บุคคลภายนอก กรณีเงื่อนไขดังนี้ก็ไม่สามารถบังคับได้นะครับ ก็ตกเป็นโมฆะนะครับ กรณีที่ห้านะครับ ถ้ากำหนดบุคคลซึ่งไม่อาจที่จะทราบตัวแน่นอนได้เป็นผู้รับพินัยกรรม แต่ผู้รับพินัยกรรมตามลักษณะเฉพาะนั้น อาจกำหนดโดยให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้ระบุเลือกเอาจาก บุคคลอื่นหลายคน หรือจากบุคคลอื่นหมู่ใดหมู่หนึ่ง ซึ่งผู้ทำพินัยกรรมระบุไว้ก็ได้ กรณีนี้ก็เป็นโมฆะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ทราบนะครับว่าใครจะเป็นผู้รับพินัยกรรมนะครับ ก็กฎหมายให้ถือว่าเป็นโมฆะนะครับ กรณีที่หกนะครับ ถ้าทรัพย์สินที่ยกให้โดยพินัยกรรม ระบุไว้ไม่ชัดแจ้ง จนไม่อาจที่จะทราบแน่นอนได้ หรือถ้าให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งกำหนดให้มากน้อยเท่าใดแต่ตามใจ กรณีดังกล่าวคือเป็นการระบุทรัพย์ไม่ชัดเจนนะครับกรณีดังกล่าวก็ถือว่าเป็นโมฆะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเรื่องพินัยกรรมนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการอธิบายการทำพินัยกรรมนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็แบบพินัยกรรมว่ามีแบบไหนบ้างทำอย่างไรนะครับ และข้อกำหนดในพินัยกรรมมีอย่างไรบ้าง ผู้ใดห้ามทำบ้างนะครับ มันก็เลยออกมายาวสักหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นไปทางด้านวิชาการจนเกินไปนะครับ บางท่านอาจจะเบื่อได้นะครับ แต่คลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะ ทำคลิปย่อยนะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจ หรือบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะนำมาเล่าเป็นคลิปในเรื่องของการทำพินัยกรรมให้นะครับผมขอฝากให้เพื่อนๆได้ติดตามช่องไว้นะครับ จะได้นำกฎหมายมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ ทั้งที่กฎหมายในชีวิตประจำวันนะครับ กฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวมรดกนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ เรียนรู้ไว้นะครับ เผื่อวันหนึ่งอาจใช้นะครับ จะได้มีประโยชน์นะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหา ที่เกิดขึ้นภายหลัง เพราะว่าเกิดปัญหาแล้วเนี่ยมันตามแก้ไขยากนะครับ ครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผม สวัสดีครับ